รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิทซอย ยี่สิบสอง บริษัทปตทจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสค่ะ อ้าวพี่ภูมิมัวทำอะไรอยู่คะเนี่ยเข้ารายการชูรักชูรสแล้วนะคะ
เอาเลยเหรอ
อืม
สวัสดีครับคุณผู้ชมน้องโน้ตครับฝากโซโล่เลย
ค่ะ
พี่ busy อยู่
เอาให้มันได้อย่างนี้สิโหพี่ภูมิอย่าเพิ่งบีบีอย่าเพิ่ง Facebook ได้ไหมเพราะว่าข้อมูลล่าสุดนะคะเขาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยหนักใจมากเลยที่น้องๆวัยรุ่นไม่รับพ่อแม่ add เข้าไปใน Facebook ของตัวเองกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
แหมวัยรุ่นทุกคนน่ะเขาต้องการพื้นที่ส่วนตัว
จ้า
อยากจะไปแชทกับสาวๆหน่อยช่วยไปเดทนะไปกินข้าวอย่างเงี้ยให้คุณพ่อคุณแม่มารู้ได้ไงหมดเล่า ไม่เข้าใจเลยเนี่ยเดี๋ยวปั้นบล็อกเลย
เทคโนโลยีเนี่ยนะคะมีข้อดีมีเรื่องที่ดีแน่นอนก็ย่อมมีโทษเหมือนกันสามารถทำลายความรักความสัมพันธ์ภายในครอบครัวได้ด้วยค่ะ
เอางี้เดี๋ยวคุณผู้ชมเรามาเป็นสมาชิกครอบครัวชูรักชูรสกันดีกว่ารับประกันได้อบอุ่นอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ส่วนในวันนี้จะมีความสนุกสนานอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างลองไปชมในช่วงไฮไลท์กันเลย
ไปชมกันเลยค่ะ
แฟนติดเราก็คือ ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีค่ามากขึ้น แต่ค่านี้ไม่ใช่ค่าธรรมดานะครับ มันคือค่า
ข้ารักเอ็ง
เราอ่ะสามารถอยู่เหนือแฟนได้ ควบคุมได้ เราเป็นหางเสือ แฟนเป็นเรือ
สามีเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันคืออยู่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วตอนนี้มีอยู่ช่วงนึงเนี่ยเราไปหาเขามีผู้หญิงคนนึงมาโวยวายที่บ้านอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
และไม่ว่าเมื่อไหร แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว